มาทุกคน เริ่มลั่นกันสักหน่อย นะครับแพ็ค 5,000 point ไหนๆก็เข้ามาแล้วแล้วก็มีซองแดงประจำวันใน AD ผมด้วยซองแดงบอกได้เลยว่า คลิปนี้ลงแล้ว ก็ ไม่มีแล้วนะ มันหมดแล้วเพราะว่าแพ็คมันเหลืออยู่อีก8ชั่วโมงหรือว่า8โมงเช้าเนี่ยหมดแล้วนะครับมา เริ่มลั่นเลยเดี๋ยวผมขอตัดตังค์แป๊บนึง แพ็คนี้มีคนร่ำรวยกันเยอะนะผมบอกให้กดไลค์กดใจกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครยังไม่ได้กดถ้าพร้อมแล้วไป เปิดหัวเหมือน เข็มปี เจริญพร แพ็คนี้มีใครรวยจากแพ็คนี้บ้างตุดจงตุดจีนเนี่ย แพ็คอะไรเหรอ ดูวอล์กแต่ละอันเว้ยดูวอล์กแต่อุ้ยขายได้นะแต่ขายได้นะ50 ล้านนะ กิฟฟินดอร์ อันนี้ Day 5นะครับ โคตรหนักอ่ะ มาพร้อมกับกิโมโดครับ
ใครเห็นก็ว่าบาสเท่น105
ไป มันก็อะไรอีกอยู่ดีป่ะวะ กูจะตาลุกวาวทำไมมันก็อะไรกับมาร์เคอะดีๆนี่เองอะแต่มันก็ได้มาร์เคไงแล้วก็มองในแง่ดีมันได้มาร์เคไงมาร์เคมันได้เยอะไงถูกไหม ต้องมองไปอย่างนั้นนะครับมา และถึงแพ็ค ขวัญใจแฟนเพลงขวัญใจแฟนเชียร์แล้วครับ พวกไม่ใช่เชียร์หรอกครับพวกแช่งมา5แพ็คเปิดหัวเหมือนเดิม ฮะ เปิดหัวเปิดฮาเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยคนดูรับจบรับเจ็บของจริงจริงว่ะ เฮ้ย2 ครั้งติดแล้ว2 สัปดาห์แล้ว โอ้ย2 สัปดาห์ โอ้เช็ดไม้เช็ดมือแล้วว่า เขาหากันเยอะแล้วครับเขาหากันเยอะแล้ว มา เอาให้เด็กมันเห็นไม่ต้องลีลงลีลา จัดมาเลยครับพี่ชายใหญ่ ไป เฮ้ย มาเลยครับร้องจัดไป สามพังเองสามพังเอง โอ้โห มันคนมันร่ำมันรวยอ่ะเนาะ ไปดีต่อไปครับมาครับ ID ต่อมา ID ของพี่อัธวิทย์มิสเตอร์ซันนะ ID นี้ก็เป็น ID ที่2จาก8 ID ที่เราจะเปิดในวันนี้นะครับทุกคนอ่ะ5แก้มือเอา ID พี่อัธวิทย์เอา แก้มือ5มา กดไลค์นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกๆ ID เฮ้ยทีละ5เฮ้ยทีละ5ช่วงนี้มันหนักเกินไปนะเนี่ย เออ เปล่าหรือผิดกิจ ปัจจุบันมันทีวายเลยลูกพี่ นี่ลานใครวะแดนกลาง เฮ้ยกูจำผิดกิจ ปัจจุบันมันต้องทีวายกูดีใจทำไมวะเมื่อกี้ ผิดกิจครับเฮีย ID นี้ วันที่เปิด 8,000 point กับผมพี่อัธวิทย์ได้บุฟฟอนวันนั้นผมได้เบลจบยังเก็บบ้ากี่ร้อยล้านวะเมื่อกี้เราเปิดรอบแรกไปร้อยละโอ้โห300 400รวมๆประมาณ500 ล้านโอ้เรียบร้อยครับ ID เฮียใหญ่ผม ID พี่อัธวิทย์500 ล้านโอ้ขออภัยด้วยครับพี่ชาย มา ID ต่อมาครับ ID ของบอย แต่บอยเนี่ยเหมือนเดิมบอยให้เราเปิดแพ็คนี้กับแพ็คนี้2อันผมขอลั่นแพ็คนี้ ID B บอยก็น่าจะรู้ๆอยู่นะผมเปิดทีละเท่าไหร่10มา ID มันต้องบอย ID ของ B บอยมันต้อง10เท่านั้น ID เนี้ย เฮ้ย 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 มาไง มันสัปดาห์ของผมจริงๆนะเว้ยสัปดาห์เนี้ย สัปดาห์ของแหลม แลกเปลี่ยนก็ร่ำรวยเปิดแพ็คก็4,000 ลังอ่ะ4,000 ลัง กาเล็ดลิง ติ่งลิงติ่งลิงติ่งลิงติ่ง โอ้โห5,000 กว่าล้านทุกคนเอ้ย โอ้โหขนลุกจัด เรียบร้อยเฮงๆไปครับบอยหลังจากที่โดนกูเปิด10แพ็คมาทุกสัปดาห์นะครับ โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยเลยอันนี้นะครับโอ้ ไปที่ ID ต่อไปทุกคนพีนอมินอล นะครับ มา ID ที่4ของวันนี้ มาวางละ รวย ใจเย็นๆใจเย็นๆกดรอบนี้มันก็ออกมันก็มา ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ แย่เลยครับอันนี้มาต่อ ID ของบูม ทีละ3เราเปิดไปแล้วทีละ2มา ไป แพงแน่นอนเตโอไม่เคยไม่แพง นั่นไงเห็นปะ เตโอไม่เคยมีร่างไหนที่ไม่แพงครับแจ๋ว อันนี้แจ๋วเลยมา เอาอีกแล้ว เกินไปเปล่า เกินไปไหมเนี่ย เบลมากี่ตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โหร่ำรวยเลยอ่ะยินดีด้วยครับ โอ้มา เอ้ยแต่ว่าตอนนี้คือเอาจริงๆนะผมไม่ได้จะไอ้นี่นะ คือสถิติตอนนี้ ID ผม ID แรกได้107เปิดมา ID ต่อไป rate แย่ ID พี่อัธวิทย์ และ ID ต่อมา ID ของบอยป่ะได้เบลอีก ID ผมบุฟฟอน ID ต่อมาเบลเอ้ย ID ต่อไป ID ขั้นน่ะจะเป็น ID แย่และ ID ต่อไปเป็น ID ดีแล้วเมื่อกี้เปิดแย่แล้วก็มาเปิดดี ตอนเนี้ยเป็นตา step อย่างนี้เลยนะ และ ID นี้ จะลบคำสาปหรือเปล่าถ้า ID ของปฏิพัฒน์ขั้นกลางแล้วรวย สูตรนี้จบ แต่ถ้า ID นี้ซวย คือตามสูตร มันมีแต่รวยกับซวยอ่ะ แต่ผมจะล้างสูตรด้วย10แพ็คเหมือนบอยมา โอเคอย่างน้อยมีรองท้อง300 ล้านจำไว้ ยังดี โอกาสเจ๊งน้อยมาก เฮ้ย บักเป้าแหลมมือบักเป้า เฮ้ย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าต้องมีเก็บค่าหัวละ มันรวยเกินไปแล้วเว้ย เบล4ตัว กูจะบ้า ตายดวงกูหมดแล้วอย่างงี้ ไม่ได้ดูคลิปซ้ำนะครับอันนี้ไม่ได้ดูคลิปซ้ำนะแล้วเปิดจริง ไปที่ ID ต่อไปครับแสดงว่าตอนนี้เราล้างอาถรรพ์ละเราล้างอาถรรพ์ออกไปละและ ID ต่อมา ID ของนายน้อยครับเหมือนเดิมผมไม่ลีลา walk คือ walk ไม่ walk คือไม่ walk 10 แพ็ค มากูบอกให้วันนี้ไอ้แหลมแจ้งเกิดจัด ครับ700 ล้านโอเค700 ล้านรองท้องดอกท้ายของนายน้อยครับ ก็รวยอยู่ดี ประมาณ 2,500 ก็รวยอยู่ดี โมฮัมเหม็ด ซาราเป่า
เบลค่อยไปไส
วันของ RW 2,000 ล้านครับ ID นี้รวม2ตัว โคตรมาและเหลือ ID 2 ID สุดท้าย ID ที่ 7 และ ID ที่ 8 โอ้โหยินดีด้วยครับยินดีกับนายน้อยด้วยครับ ID ต่อมาครับ ID ของไอลัก10 แพ็คทีเดียว รวยก็รวย สวยก็สวย ทุกคนว่ามีหรือเปล่า โอ้ยนี่ไง โคพาเมอร์บวกกับเปอร์ตีโอ้โหตำนานบวกกับเด็กที่ยังเล่นอยู่นะปัจจุบันครับโคตรมา ตอนนี้เรามีรองท้องแล้ว 1,600 ล้านครับ ID นี้ มา เอาจริง รวมแล้ว 2,000 ล้านครับ มันก็ไม่เจ๋งอยู่ดีอ่ะทุกคนน้องๆมันก็ไม่เจ๋งอยู่ดีเราไปครับ นี่ครับผม ID พานุวัฒน์ มาพานุวัฒน์เหมือนเดิมครับ10 แพ็คได้คือได้ไม่ได้ก็อย่างที่ว่าครับ ไม่คาดหวัง มันจะได้ไม่ผิดหวังครับไป อันนี้หนัก อันนี้แหละ อันนี้แหละ ว่าแล้วไง แต่ไม่วอล์กแล้วเปิดได้ตัวดีมันก็มีให้เห็นแล้วใจเย็นๆใจเย็นอย่าเพิ่งขำอย่าเพิ่งขำอย่าเพิ่งขำกันเว้ย
เปิดได้ดี 55
เรียบครับ400 ล้าน เรียบไอดีดี โอ้โห เรียบร้อยครับพานุวัฒน์ แตก โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณพานุวัฒน์มากครับผมที่ให้มาเปิดนะครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.